สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันเอง
เออซ่อน
โอเค
ไม่ต้องสนใจ
แมป ตั้งขาแป๊บเว้ย
เออ
โอเค เออเรื่องหมดเนี่ย
เราจะสอน ไม่ใช่สิเราจะสอนสร้างฟาร์ม
เราก็ไม่ได้เล่น
อันนี้
ก็ไม่ต้องตกใจนะ เปิดอันนี้ไว้อยู่ เราใช้ skin ล่องหน โอเคนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้อง
วิธีสร้างฟาร์มเหล็กนะ
ทำการเตรียม บล็อกนี้ แล้วก็ต่อขึ้นมาแปด
ต่อ
แปดบล็อก หรือใครจะต่อเจ็ดบล็อก หรือเก้าบล็อกก็ได้นะ หลังจากได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องทำการต่อมาข้างๆสามบล็อก
เรื่อง
รอบทิศทางเลยนะ หลังเราจากที่เราต่อแบบนี้เสร็จนะ ให้เราทำการ
ที่สอง
เตรียมเตียงนอน ต้องวางแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มัน มันต้องวาง ยี่สิบเตียง หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำการ เตรียมกระจกสีอะไรก็ได้นะ แต่ส่วนตัวจะใช้สีขาว แล้วก็บล็อกอาชีพ
ขี้เกียจเตรียม
แล้วก็วิลเลจเจอร์
ไทยวิเลจ
นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ทำวาง วางกระจก ด้านบนเตียงเลย เข้าใจไหม นะ วางกระจกแบบนี้นะ โอเค
แล้วจะทำไมเหรอ
หลังจากที่เราวางเสร็จให้ทำการวาง ข้างๆขึ้นมาหนึ่งบล็อก หลังจากนั้นให้วางตรงขอบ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 ของขอบสี่อัน
ตรงนี้
แล้วเราก็ต้องทำการวางบล็อกอาชีพรอบๆ อันนี้เลยนะ รอบๆกระจกที่มันเหลือๆ เพราะว่าขอบไม่ต้อง หลังจากอันนี้ให้แล้ว เราก็ต้องเอาบล็อกอะไรก็ได้มาปิดยกเว้นบล็อกที่
ก็วางบล็อก
monster ไม่สามารถเกิดได้เช่นกระจกห้ามวาง
อ๋อ
ต้องวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระจกอะ
อืม รอ
หลังจากวางแบบนี้เสร็จแล้ว ให้ทำการ
เจอ
เตรียมดาบ เพราะว่าเราจะ
สาม
เอาไปตีวิลเลจเจอร์ที่อันนี้ ที่มันไม่ทำงานนั่นเอง
เจ็ดอยู่
ตัวใส่เสื้อสีเขียวตะกี้แหละ มันจะไม่ทำงานแล้วโกเลมมันจะไม่เกิด ต้องวางทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะ หลังจากเราวางวิลเลจเจอร์เสร็จแล้วให้ทำการเตรียมประตูนรกนะ หรือไม่ก็จะเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นแนวรั้วน่ะ อีกอย่างก็ต้องเอากล่องแล้วก็ เออเดี๋ยว แล้วก็เอา นั่นแหละ hopper วางเห็นไหม golem เกิดแล้ว อันนี้มา ต่อไปก็ทำการวาง เดี๋ยวนี่เราก็ทำการวางตรงนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้เราก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องวางนี่แบบนี้แหละ ใช่ ใครรู้แล้วก็ขออภัยแบบจากนั้นก็ให้เราทำการวัดขนาดว่าด้านบนกับด้านล่างมันตรงกันตรงไหน พอวัดขนาดได้แล้วเราก็ทำการต่อ hopper ขึ้นมา โอ๊ย แล้วก็คงจะรู้ดีกันแหละว่าต้องต่อขึ้นไป ใช่ ต่อไปเรื่อยๆหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วให้ทำการวางประตู แล้วก็ต้องเปิดประตูด้วยนะ เพื่อให้โกเลม โกเลมเฉยๆไม่ใช่ไอรอน โกเลมเกิดนะ รอบๆเลย อ่า เปิดประตู โอเค จากนั้นก็ให้ทำการหาน้ำมาวางนะ วางรอบๆเลย จากนั้นแล้วก็ให้ทำการเตรียมกระจกแผ่น เราจะต้องทำการวางบน hopper นะ นี่ แล้วก็ทุบด้านล่างออก เพราะว่ามันก็ไม่ มันก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะ่ะ นะ จากนั้นให้วางประตูล้อมรอบแบบนี้ โอเค
จะสร้างฟาร์มเหมือนในคอมเลยนะ
มา เผื่อใครอยากสร้างง่ายๆนะเนาะ
ฟาร์มฟาร์ม
โอเค แล้วก็ทุบตรงกลางออก แล้วก็พยายามใส่ลาวาให้โดนนะ ใส่ลาวาตรงนี้ เอาโอ้โห ผิดเฉยเลย โอเคมา ฆ่าฆ่าแม่ง ไม่ต้องสนใจหรอก โกเลมตายละ
เยี่ยมมากเลยผลผลิตนี้ของฉัน
เอ้าทำไมไม่มีของล่ะ เอ้ย ทำไมเรา มันผิดตรงไหนอ่ะ ทำไมมันไม่อันเนี้ย เดี๋ยวแก้ปัญหาแป๊บหนึ่ง อ๋อ วางผิด ไปวาง hopper หันหน้าใส่กันแบบนั้นมันก็ดูดกันมั่วซั่วเลยสิ
ก็
อ๋อ เห็นแล้ว เห็น เห็นชัดเจนเลย โอ้โห เนียนมาก นี่ไง อีตรงนี้นี่แหละ มา ก็จบกันไปแล้วกับการสอนสร้างฟาร์มเหล็กดี